ใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัวแค่คืนเดียวที่งานเลี้ยงรุ่น ฉันถูกสามีตราหน้าว่าเป็นทาสรับใช้ต่อหน้าทุกคนหัวใจแตกสลาย แต่ใครจะคิดว่าประตูบานนั้นจะเปิดออก พร้อมความจริงที่ไม่มีใครในห้องพร้อมจะเผชิญตาบอลลูนที่มีคำพูดอยู่ด้านใน อย่ากระพริบตาเพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไป จะทำให้คุณหนาวสั่นไปถึงขั้วหัวใจเกล็ดหิมะสามีตราหน้าฉันว่าเป็นทาสรับใช้หัวใจแตกสลายกลางงานเลี้ยงรุ่นแต่แล้วประตูก็เปิดออกส่องแสงแวววาว ในค่ำคืนที่แสงไฟระยิบระยับสะท้อนจากโคมระย้ากลางห้องจัดเลี้ยง เสียงเพลงเบาๆคลอไปกับเสียงหัวเราะของเพื่อนเก่าที่ต่างพูดคุยอย่างสนุกสนาน ฉันเดินเข้ามาในชุดเรียบง่ายสีเทาอ่อนที่ไม่โดดเด่นเท่าภรรยาของใครคนอื่น สายตาหลายคู่หันมามองและแววตานั้นก็ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเล็กลงในทันที เขาสามีของฉันยืนอยู่กลางห้องในชุดสูทหรู ยิ้มกว้างให้เพื่อนๆราวกับเป็นเจ้าของงาน เมื่อเพื่อนคนหนึ่งถามว่าภรรยานายทำอะไรอยู่ตอนนี้เหรอ เขาหัวเราะก่อนตอบด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันว่า อ๋อเธอเหรอก็แค่ทาสรับใช้ในบ้านฉันเอง เสียงหัวเราะดังขึ้นรอบห้องเหมือนคมมีดที่กรีดผ่านหัวใจ ฉันยืนนิ่งน้ำตาร้อนๆขึ้นมาที่ขอบตา มือสั่นจนแทบจับแก้วน้ำไม่อยู่ ฉันพยายามสูดลมหายใจเข้าลึกๆเพื่อไม่ให้เสียงสะอื้นเล็ดลอดออกมา ในหัวมีแต่คำถามว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ คนที่เคยสัญญาว่าจะปกป้องฉันกลับเป็นคนทำร้ายฉันต่อหน้าทุกคน แล้วทันใดนั้นเสียงประตูห้องจัดเลี้ยงก็ดังแอด ทุกคนหันไปมองพร้อมกัน ร่างของใครบางคนปรากฏขึ้นที่หน้าประตู เสียงหัวเราะในห้องเงียบลงชั่วขณะเหมือนเวลาหยุดเดิน ฉันจ้องไปยังร่างนั้น หัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆเพราะคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นคือคนที่ฉันไม่คิดว่าจะได้พบอีกตลอดชีวิต เธอก้าวเข้ามาช้าๆและรอยยิ้มของเธอทำให้ทุกสายตาในห้องจับจ้องอย่างไม่เชื่อสายตา ฉันรู้ทันทีว่าคืนนี้ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเธอก้าวเข้ามาด้วยท่วงท่าที่มั่นใจ ชุดราตรีสีดำสนิทแนบลำตัวสะท้อนแสงไฟระยิบระยับราวกับประกายเพชร กลิ่นน้ำหอมชั้นดีลอยตามแรงลมบางๆเข้ามาแตะจมูกของทุกคนในห้อง เสียงซุบซิบดังขึ้นทันที บางคนกระซิบถามว่านั่นใช่เธอคนนั้นหรือเปล่า บางคนเพียงแค่ยืนอ้าปากค้างด้วยความตกตะลึง ฉันยืนนิ่งสายตาไม่ละจากเธอแม้แต่วินาทีเดียว เพราะคนที่ก้าวเข้ามาในห้องตอนนี้คือมินตรา เพื่อนรักในอดีตของฉัน และอดีตคนรักของเขา สามีของฉันหน้าเปลี่ยนสีไปในทันที รอยยิ้มมั่นใจเมื่อครู่หายไปจากใบหน้าเหลือเพียงความตื่นตระหนกที่ไม่อาจซ่อน เขาขยับเท้าไปข้างหน้าเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงของมินตราดังก่อน สวัสดีทุกคนไม่คิดว่าจะได้เจอกันอีกในบรรยากาศแบบนี้นะคะ น้ำเสียงของเธอเรียบแต่แฝงความเยือกเย็น ทุกคนเงียบราวกับกลัวจะพลาดคำพูดถัดไป เธอเดินตรงเข้ามาหยุดที่กลางห้อง สายตาเธอกวาดมองไปทั่วก่อนจะหยุดอยู่ที่ฉัน ฉันไม่คิดเลยว่าผู้หญิงที่เขาเคยพูดว่ารักมากที่สุดในชีวิตจะต้องยืนอยู่ตรงนี้ในฐานะทาสรับใช้อย่างที่เขาพูด เสียงฮือฮาดังขึ้นทันที ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสั่นไหวใต้ฝ่าเท้า แต่แววตาของมินตราไม่ได้มองฉันด้วยความสมเพช เธอมองฉันด้วยความเห็นใจและบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น สามีของฉันขยับปาก มินตราอย่ามาทำให้เรื่องมันยุ่ง แต่เธอยิ้มบางๆแล้วพูดต่ออย่างไม่สนใจ ฉันแค่คิดว่าถึงเวลาที่ทุกคนจะได้รู้ความจริงแล้ว คำพูดของเธอลอยอยู่กลางอากาศ ทุกคนเงียบกริบ แม้แต่เสียงดนตรีก็หยุดลงราวกับรู้ว่าไม่ควรแทรกในช่วงเวลานี้ มินตราค่อยๆหันไปมองฉัน เธอพร้อมจะรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงกล้าพูดแบบนั้นต่อหน้าเธอ หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาจากอก ความกลัวความสงสัยและความเจ็บปวดประดังเข้ามาพร้อมกัน ฉันสบตาเธอ และพยักหน้าเบาๆ มินตราสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนเอ่ยประโยคที่ทำให้ทุกคนในห้องถึงกับนิ่งงัน เพราะเขากลัวความจริงที่ฉันกำลังจะเปิดเผย ความจริงที่อาจทำให้เขาสูญเสียทุกสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ เธอหยุดพูด สายตาของทุกคนจับจ้อง และในความเงียบที่กดดันนั้น เสียงหัวใจของฉันเต้นดังจนได้ยินชัด ประตูอีกบานหนึ่งด้านหลังเปิดออกอีกครั้ง และคนที่เดินเข้ามาในตอนนั้นคือคนที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน เสียงเปิดประตูดัง แอด อีกครั้ง ทุกสายตาหันไปยังทางเข้าอย่างพร้อมเพรียง และเวลาราวกับหยุดหมุนในชั่วขณะนั้น ชายคนหนึ่งในชุดสูทสีดำสนิทก้าวเข้ามาอย่างสง่างาม ใบหน้าคมเข้มแววตาเยือกเย็นและหนักแน่น เขามีรอยแผลเป็นจางๆที่ข้างแก้มซึ่งทำให้ทุกคนจำเขาได้ทันที คุณธันวา ใครบางคนกระซิบชื่อเขาออกมาเบาๆ เสียงกระซิบเล็กๆนั้นกลับทำให้ทั้งห้องเงียบลงยิ่งกว่าเดิม ฉันมองเขาด้วยความตกใจ ชื่อของเขายังฝังแน่นอยู่ในความทรงจำของฉัน ชายที่เคยช่วยชีวิตฉันไว้เมื่อ5 ปีก่อน และหายไปอย่างไร้ร่องรอยหลังจากวันนั้น ธันวามองตรงมาที่ฉัน สายตาของเขาเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจ ทั้งอบอุ่นทั้งโกรธและทั้งเสียใจในเวลาเดียวกัน ฉันขอโทษที่มาสาย น้ำเสียงของเขาทุ้มต่ำแต่ทุกคำชัดเจนจนได้ยินทั่วห้อง แต่ดูเหมือนฉันจะมาทันเวลาพอดีสำหรับความจริงที่ทุกคนควรได้รู้ สามีของฉันเริ่มหน้าเสีย เขาขยับเข้ามาข้างหน้าด้วยท่าทีระแวดระวัง นายมาที่นี่ทำไมธันวา เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับนาย ธันวาหัวเราะเบาๆ ไม่เกี่ยวเหรอ เขาพูดพลางหยิบซองเอกสารสีขาวจากกระเป๋า บางทีนายอาจจะลืมไปว่าใครกันแน่ที่ทำให้ผู้หญิงคนนี้ต้องถูกตราหน้าว่าเป็นทาสรับใช้ ทั้งที่เธอคือคนที่ช่วยรักษาธุรกิจของนายไว้ทั้งหมด เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ทุกคนในห้องเริ่มมองหน้ากันด้วยความสับสน ฉันยืนนิ่งรู้สึกเหมือนร่างกายเบาไร้น้ำหนัก เอกสารพวกนี้ธันวาพูดต่อพลางยื่นซองให้มินตรา คือหลักฐานทั้งหมดว่าบริษัทของเขารอดจากการล้มละลายเพราะเงินที่ผู้หญิงคนนี้ภรรยาของเขานำไปขายทรัพย์สินของตัวเองเพื่อช่วย เสียงอื้ออึงดังทั่วห้อง บางคนอ้าปากค้างบางคนยกมือปิดปากด้วยความตกใจ ฉันมองไปที่สามี ใบหน้าของเขาซีดเผือดเหมือนเลือดไหลออกหมดตัว เขาอ้าปากจะพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มินตรามองเขาด้วยสายตาเยือกเย็น นี่หรือคือสิ่งที่นายเรียกว่าทาสรับใช้ เธอพูดช้าๆชัดถ้อยชัดคำ ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งห้อง ทุกคนต่างรอคำอธิบายแต่เขากลับยืนนิ่งเหมือนคนไร้วิญญาณ ฉันหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึก ความเจ็บปวดที่สะสมมานานค่อยๆคลายลง แต่แทนที่ด้วยความโล่งใจที่ความจริงเริ่มปรากฏ ธันวาหันมามองฉันอีกครั้ง เธอไม่จำเป็นต้องทนอีกต่อไปแล้ว น้ำเสียงของเขานุ่มนวลแต่หนักแน่น ฉันกำลังจะตอบบางอย่าง แต่ก่อนที่คำพูดจะหลุดจากปาก เสียงมือถือของสามีก็ดังขึ้น เสียงเรียกเข้าที่ทำให้เขาหน้าซีดกว่าเดิม เขามองชื่อบนหน้าจอ ก่อนจะหันไปทางประตูด้วยแววตาตกใจสุดขีด และในวินาทีนั้น ประตูเปิดออกอีกครั้ง ร่างของหญิงชราผู้หนึ่งเดินเข้ามาช้าๆ เพราะไม้เท้าในมือและแววตาที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ทุกคนต่างอึ้งไปในทันที พระหญิงคนนั้นคือแม่ของเขาเสียงส้นรองเท้าของหญิงชราดังก้องในห้องจัดเลี้ยง ทุกก้าวของเธอเต็มไปด้วยอำนาจและความเยือกเย็น ไม่มีใครกล้าขยับหรือเอ่ยคำใด แม้แต่เสียงเพลงที่เคยคลอเบาๆก็เงียบลงจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจ แม่ของเขาคุณหญิงอรุณี หญิงสูงศักดิ์ที่ไม่มีใครกล้าทำให้ขุ่นเคย สายตาของเธอมุ่งตรงไปที่ลูกชายก่อนจะตวัดไปมองฉันด้วยแววตานิ่งสงบ เธอทำให้ฉันอับอายถึงขนาดนี้เลยหรือคะวรัตน์น้ำเสียงของเธอเรียบแต่ทุกถ้อยคำแฝงไปด้วยแรงกดดันราวกับคมมีด สามีของฉันก้มหน้า แม่ผม เงียบ เสียงของเธอตัดขึ้นจนทุกคนสะดุ้ง ฉันไม่คิดเลยว่าลูกชายของฉันจะกล้าดูถูกผู้หญิงที่เคยช่วยชีวิตครอบครัวเราไว้ คำพูดนั้นทำให้ทั้งห้องนิ่งงัน ทุกสายตาหันไปมองฉันทันที คุณหญิงอรุณีสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนพูดต่อด้วยน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย วันที่บริษัทเกือบล้มละลายเธอคนนี้คือคนที่เอาโฉนดบ้านของพ่อแม่เธอมาขายเพื่อให้เราใช้หนี้ เสียงของเธอสั่นไปด้วยอารมณ์ แต่ลูกชายของฉันกลับบอกคนอื่นว่าเธอเป็นแค่ทาสรับใช้งั้นหรือ เสียงฮือฮาดังขึ้นอีกครั้ง ใบหน้าของวรัตสามีฉันซีดเผือด เขาถอยหลังไปก้าวหนึ่งเหมือนคนที่เพิ่งรู้ว่าทุกอย่างกำลังพังทลายตรงหน้า ฉันยืนนิ่งน้ำตาค่อยๆไหลลงข้างแก้ม ไม่ใช่เพราะเสียใจแต่เพราะความจริงในที่สุดก็ถูกเปิดเผย มินตราก้าวเข้ามายืนข้างฉัน มือของเธอแตะเบาๆที่ไหล่ฉัน ความยุติธรรมมักมาในเวลาที่เราไม่คาดคิดเธอพูดเสียงเบาแต่หนักแน่น ธันวามองไปที่คุณหญิงก่อนก้มหัวเล็กน้อย ผมดีใจที่คุณพูดออกมาเองครับ เขาหยิบซองเอกสารอีกซองขึ้นมา เพราะยังมีอีกอย่างหนึ่งที่คุณลูกชายของคุณปิดบังไว้ เสียงของเขาทำให้ทุกคนเงียบลงอีกครั้ง นี่คือเอกสารโอนทรัพย์สินที่เขาแอบนำชื่อของภรรยาออกโดยไม่ให้เธอรู้ คุณหญิงอรุณีเบิกตากว้าง ว่าอย่างไรนะ วรัตรีบพูดแทรกแม่ผมทำเพื่อปกป้องครอบครัวนะครับ แต่เธอตะโกนกลับไม่ลูกทำเพื่อตัวเอง เธอสั่นเทามือจับไม้เท้าแน่น ลูกลืมไปแล้วหรือว่าใครกันแน่ที่ยืนอยู่เคียงข้างตอนที่ทุกคนหนีหมดใครที่ขายของตัวเองเพื่อช่วยเรา เสียงสะอื้นของฉันดังขึ้นในความเงียบ ฉันพยายามพูดแต่เสียงกลับสั่นจนแทบฟังไม่ได้ ฉันไม่ต้องการอะไรจากคุณเลยแค่คำว่าขอบคุณก็พอ คุณหญิงอรุณีหลับตาน้ำตาหนึ่งหยดไหลลง เธอเดินมาหาฉันอย่างช้าๆแล้วจับมือฉันไว้แน่น เธอจะไม่ได้เป็นทาสของใครอีกต่อไป คำพูดนั้นดังชัดเจนท่ามกลางความเงียบ แต่ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของธันวาดังขึ้น เขาหยิบขึ้นมาดูก่อนสีหน้าจะเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด มีบางอย่างเกิดขึ้นที่บ้านของวรัตเขาพูดช้าๆมีคนบุกเข้าไปและเขากำลังตามหาคนที่ชื่อภรรยาเก่าของเขาอยู่ ห้องทั้งห้องเงียบลงอีกครั้ง ทุกสายตาหันมาที่ฉัน ฉันรู้สึกเหมือนเลือดในร่างหยุดไหล หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ใครๆกันที่ตามหาฉัน ฉันถามเสียงสั่น ธันวามองตรงมาที่ฉัน สายตาเขาเต็มไปด้วยความกังวลและบางสิ่งที่คล้ายความกลัว เขาพูดเพียงประโยคเดียวก่อนที่ไฟในห้องจะกระพริบและดับลงพร้อมกัน เป็นคนที่เธอเคยคิดว่าตายไปแล้ว เสียงไฟดับดัง แปะ ตามมาด้วยความมืดที่ปกคลุมทั่วห้องจัดเลี้ยง เสียงกรีดร้องของผู้คนดังขึ้นทันที จังหวะหัวใจของฉันเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ในความมืดนั้นฉันได้ยินเพียงเสียงลมหายใจที่สั่นระรัวของตัวเอง อย่าขยับ เสียงของธันวาดังขึ้นจากมุมห้อง เขาพยายามควบคุมสถานการณ์แต่บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ทันใดนั้นแสงไฟฉุกเฉินสีแดงกระพริบขึ้น เผยให้เห็นภาพของโต๊ะที่ล้มลงแก้วไวน์แตกกระจายเต็มพื้น กลิ่นไวน์ผสมกับกลิ่นควันไฟบางๆทำให้ฉันรู้สึกมึนหัว เสียงประตูถูกผลักเปิดออกอย่างแรง ลมเย็นพัดเข้ามาพร้อมเสียงรองเท้าหนักๆที่เดินเข้ามาทีละก้าว ทุกสายตาหันไปยังต้นเสียง และในเงาแสงสีแดงนั้น ฉันเห็นร่างของชายคนหนึ่งยืนอยู่ เขาสูงใหญ่ไหล่กว้างใบหน้าซีดเผือดราวกับไร้ชีวิต แสงไฟกระพริบส่องให้เห็นแผลยาวตรงข้างคอ และดวงตาคู่นั้นคือดวงตาที่ฉันจำได้แม่นยำ ฉันอ้าปากค้าง ไม่เป็นไปไม่ได้ เสียงฉันสั่นจนแทบไม่ออก ชายคนนั้นคือภูวเดช ชายที่เคยเป็นพี่ชายต่างมารดาของสามีฉัน และคือคนที่ฉันเคยคิดว่าเสียชีวิตไปแล้วในอุบัติเหตุเมื่อ3 ปีก่อน ทุกคนในห้องแข็งค้าง แม้แต่คุณหญิงอรุณีก็ถอยหลังไปหนึ่งก้าว ภูวเดชนั่นเธอจริงๆเหรอ เขายิ้มบางๆ รอยยิ้มที่ทั้งเศร้าทั้งเต็มไปด้วยความแค้น ครับผมกลับมาแล้ว เสียงของเขาทุ้มต่ำแผ่วเบาแต่ทุกคำหนักแน่นเหมือนระฆังที่ดังในอก ผมกลับมาเพื่อเอาความจริงคืน วรัตสามีของฉันตัวสั่นมือกำแน่น นายตายไปแล้ว ไม่หรอกภูวเดชพูดนายต่างหากที่ฆ่าฉันในคืนนั้นและทำให้ทุกคนเชื่อว่าผมตาย เสียงฮือฮาดังขึ้นทั่วห้องอีกครั้ง ทุกคนต่างจ้องเขาด้วยความตกตะลึง ภูวเดชก้าวเข้ามาใกล้ เธอจำได้ไหมเขามองมาที่ฉัน คืนนั้นที่ฉันโทรไปหาเธอแต่ไม่มีใครรับสาย ฉันตัวแข็ง ภาพเหตุการณ์ในอดีตผุดขึ้นมาในหัวอย่างรวดเร็ว เสียงโทรศัพท์ในคืนนั้นเสียงฝนที่ตกหนักและเสียงรถชนที่ดังลั่นกลางความมืด ฉันพยายามบอกความจริงให้เธอฟัง เสียงของเขาสั่น ว่าผู้ชายที่เธอไว้ใจที่สุดคือคนที่ทำให้ทุกอย่างพังทลาย วรัตตะโกนพอได้แล้วอย่ามาใส่ร้ายฉัน แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบ ภูวเดชหยิบโทรศัพท์เครื่องหนึ่งขึ้นมา เปิดคลิปเสียงที่บันทึกไว้ เสียงในคลิปนั้นคือเสียงของวรัตเอง กำจัดมันซะอย่าให้มันกลับมาแย่งทุกอย่างของฉันได้อีก เสียงในคลิปดังชัดเจน ทุกคนเงียบราวกับถูกดูดเสียงออกจากห้อง คุณหญิงอรุณีทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลอาบแก้ม ไม่จริงลูกแม่ทำแบบนั้นจริงๆเหรอ วรัตหน้าซีด เขาถอยหลังไปช้าๆมือสั่น ผมไม่ได้ตั้งใจ ภูวเดชหัวเราะเบาๆไม่ตั้งใจงั้นเหรอนายทำลายชีวิตของทุกคนรวมถึงผู้หญิงที่รักนายที่สุด เขาหันมามองฉันอีกครั้ง และเธอต้องรู้ความจริงทั้งหมด ฉันจ้องตาเขา เสียงหัวใจดังจนแทบระเบิด ความจริงอะไร ภูวเดชสูดลมหายใจเข้าลึก และพูดประโยคที่ทำให้ทุกคนในห้องถึงกับชะงักงัน เพราะเธอคือคนเดียวที่รู้ว่าลูกของนายคนนั้นไม่ใช่ของเขา เสียงทุกอย่างในห้องดับลงในทันที แสงไฟกระพริบอีกครั้งก่อนดับสนิท เหลือเพียงความเงียบและเสียงหัวใจของฉันที่เต้นไม่หยุดเสียงไฟที่ดับลงทำให้ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความมืดอีกครั้ง ความเงียบหนักอึ้งจนเหมือนอากาศรอบตัวหยุดนิ่ง ไม่มีใครพูดไม่มีใครกล้าขยับ มีเพียงเสียงลมหายใจที่สั่นไหวและเสียงหัวใจของฉันที่เต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ทันใดนั้นไฟฉุกเฉินกระพริบขึ้นอีกครั้ง ใบหน้าของทุกคนเผยให้เห็นภายใต้แสงสีแดงจางๆ ภูวเดชยังยืนอยู่กลางห้องดวงตาคมมองตรงมาที่ฉันอย่างแน่วแน่ พูดสิ ฉันถามเสียงสั่น ความจริงที่คุณพูดถึงมันคืออะไร เขาก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าว เธอจำได้ไหมคืนที่ฉันช่วยเธอหนีออกจากบ้านตอนที่วรัตกำลังอาละวาด ฉันนิ่ง ภาพในความทรงจำย้อนกลับมาอย่างชัดเจน คืนนั้นฉันร้องไห้จนหมดแรง เขาคือคนเดียวที่เปิดประตูให้ฉันออกไป และหลังจากนั้นเขาก็หายไปจากชีวิตฉันตลอดกาล หลังจากวันนั้น เสียงของภูวเดชเริ่มสั่น ฉันถูกจัดฉากให้เกิดอุบัติเหตุเพื่อปิดปาก เขาหันไปมองวรัตที่ยืนนิ่งสีหน้าซีดเผือด แต่ฉันไม่ตาย มีคนช่วยฉันไว้และซ่อนฉันอยู่ในต่างจังหวัดนานกว่า2 ปี เสียงฮือฮาเบาๆดังขึ้นทั่วห้อง แต่ฉันกลับรู้สึกเหมือนยืนอยู่กลางพายุ แล้วเรื่องลูกล่ะ ฉันถาม คุณหมายความว่าอย่างไรที่บอกว่า ลูกไม่ใช่ของเขา ภูวเดชมองฉันนิ่งดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า เพราะคืนนั้นหลังจากที่เขาทำร้ายเธอฉันเป็นคนที่พาเธอไปโรงพยาบาล เสียงของเขาเริ่มสั่น และตอนนั้นเธอหมดสติ ฉันตัวแข็งมือเย็นเฉียบ อย่าบอกนะว่า ใช่ เขาพูดช้าๆ หมอบอกว่าเธอตั้งครรภ์และวันที่ตรวจนั้นคือวันที่วรัตยังไม่กลับจากต่างประเทศเลยด้วยซ้ำ เสียงทุกอย่างในห้องเงียบลงอีกครั้ง คุณหญิงอรุณีทรุดลงบนเก้าอี้มือสั่นเทา หมายความว่าหลานของฉัน ภูวเดชหันไปมองเธอ ครับเด็กคนนั้นคือเลือดเนื้อของผม หัวใจฉันหยุดเต้นในชั่วขณะ เสียงรอบตัวหายไปจนเหลือเพียงความเงียบ ฉันมองเขาด้วยความตกใจและสับสน ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ ฉันจำอะไรไม่ได้เลย ภูวเดชเดินเข้ามาใกล้ เพราะเธอถูกยานอนหลับตอนนั้น เธอจำไม่ได้ว่าฉันอยู่กับเธอทั้งคืน น้ำตาฉันร่วงเผาะ ภาพในอดีตเริ่มปรากฏทีละชิ้น คำพูดที่ไม่เคยเข้าใจกลับชัดเจนขึ้นในตอนนี้ วรัตตะโกน โกหก ทั้งหมดมันโกหก เขาผลักโต๊ะล้มเสียงดัง มันอยากแย่งทุกอย่างจากฉันทั้งผู้หญิงทั้งลูกทั้งชื่อเสียง ภูวเดชมองเขาเย็นชา ฉันไม่อยากได้อะไรจากนายเลยวรัตฉันแค่อยากให้เธอกับเด็กได้อยู่ในที่ปลอดภัย ธันวาเดินเข้ามาแทรกกลาง พอได้แล้ว เขาพูดเสียงดัง คืนนี้พอเถอะทุกคนต้องสงบสติใครพูดความจริงเราจะรู้แน่ แต่ตอนนี้ต้องออกไปจากที่นี่ก่อน ทันใดนั้นเสียงกระจกแตกดัง เพลง เศษกระจกปลิวกระจายกลางห้อง ลมแรงพัดเข้ามาจนผ้าม่านสะบัดแรง และในเงามืดตรงหน้าต่าง มีเงาคนยืนอยู่ เงานั้นสูงใหญ่และสวมเสื้อคลุมสีดำ ธันวาชะงัก ภูวเดชหันขวับ ฉันจับมือมินตราแน่นจนเจ็บ เสียงหัวเราะเบาๆดังลอดเข้ามาจากนอกห้อง หัวเราะที่ฉันจำได้แม่นยำ ไม่ต้องรีบหนีไปไหนหรอก เสียงนั้นพูดขึ้นอย่างช้าๆ เพราะเรื่องทั้งหมดมันยังไม่จบ ลมเย็นพัดเข้ามาจากหน้าต่างแตกใบไม้ปลิวเข้ามากระจายเต็มพื้นห้องเสียงผ้าม่านที่สะบัดแรงดัง ฟึบฟึบราวกับเสียงกระซิบเตือนภัยที่ไม่มีใครเข้าใจ ทุกสายตาหันไปยังเงาดำที่ยืนอยู่ตรงกรอบหน้าต่าง ร่างสูงนั้นสวมเสื้อคลุมยาวสีดำสนิทหมวกปิดหน้าไว้ครึ่งหนึ่งเห็นเพียงดวงตาคู่หนึ่งที่ส่องประกายวาวในความมืด คุณเป็นใครธันวาตะโกน เขาก้าวมาข้างหน้าแต่หยุดชะงักทันทีเมื่อเงานั้นพูดขึ้นด้วยเสียงแหบต่ำ คนที่พวกคุณลืม เสียงนั้นทำให้เลือดในร่างฉันเย็นเฉียบในทันที มันไม่ใช่เสียงแปลกหน้า แต่เป็นเสียงที่ฉันเคยได้ยินเมื่อหลายปีก่อน ไม่จริง ฉันกระซิบเบาๆ เป็นไปไม่ได้ เงานั้นก้าวออกมาช้าๆแสงจากไฟฉุกเฉินสะท้อนใบหน้าใต้หมวกคลุม และทันใดนั้นทุกคนในห้องถึงกับผงะถอยหลัง พระพิชา มินตราอุทานสุดเสียง แต่ว่าเธอตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ร่างนั้นถอดหมวกคลุมออกเผยให้เห็นใบหน้าที่ซีดขาวแต่ยังคงงดงามเหมือนเดิม ริมฝีปากของเธอแย้มยิ้มจางๆ ตายเหรอหรือแค่หายไปละมินตรา ภูวเดชขยับตัวมือกำแน่น เธอหายไปในคืนที่เกิดเหตุคนนั้นเธอคือคนที่อยู่ในรถกับฉันตอนอุบัติเหตุ พิชชาหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยความขมขื่น ใช่แต่ฉันไม่ตายอย่างที่ทุกคนคิดวรัตต่างหากที่จัดฉากทั้งหมดวรัตหน้าเผือดในทันที อย่ามาโกหกเธอเป็นคนฉันก่อนเธอแอบขายข้อมูลบริษัทให้คู่แข่ง พิชชาเดินเข้าไปใกล้เขาทีละก้าว เพราะฉันรู้ความลับของนายต่างหากวรัตเธอพูดเสียงเย็นนายคิดว่าฉันจะเงียบไปตลอดเหรอ เธอหยิบแฟลชไดรฟ์เล็กๆออกจากกระเป๋าเสื้อคลุม ในนี้คือหลักฐานทั้งหมดที่นายใช้ชื่อของเธอ เธอชี้มาที่ฉันฟอกเงินให้กับบริษัทในต่างประเทศ ทุกคนในห้องนิ่งเงียบ แม้แต่เสียงลมก็เหมือนหยุดลง นายเอาชื่อของฉัน ฉันถามเสียงแผ่ว ใช่ไหมวรัตเขาเริ่มถอยหลังมือสั่น มันไม่ใช่แบบนั้นฉันแค่ใช้ชื่อเธอเปิดบัญชีแทนเพราะตอนนั้นฉันติดคดี โกหก พิชาตะโกน นายทำให้เธอกลายเป็นผู้ต้องสงสัย นายโยนทุกอย่างให้ผู้หญิงที่รักนายที่สุด ฉันทรุดตัวลงกับพื้นน้ำตาไหลไม่หยุด ความจริงที่ฉันตามหามาหลายปีกลับกลายเป็นมีดที่แทงเข้ากลางหัวใจ ภูวเดชเข้าไปจับแขนฉันไว้แน่น พอแล้วอย่าเชื่อมันอีก แต่พิชาหันมามองเราสองคนดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า ภูวเดชนายก็ไม่ต่างกัน เขาชะงัก หมายความว่าอะไร พิชายิ้มเศร้า นายคิดว่าฉันไม่รู้เหรอว่านายคือคนที่ส่งข้อมูลทั้งหมดให้ฉันตอนนั้นเพื่อทำลายนายวรัตน์ เสียงในห้องดังขึ้นพร้อมกัน อะไรนะ ภูวเดชนิ่งงันสีหน้าเริ่มเปลี่ยน มินตราอุทาน ภูวเดชมันจริงเหรอ เขาไม่ตอบ เพียงหลบสายตาและกำหมัดแน่น เพราะฉันแค่ต้องการให้เธอพ้นจากคนเลวอย่างมัน เขาตะโกนในที่สุด ฉันไม่สนว่าจะต้องทำยังไง น้ำตาฉันหยดลงบนพื้น แต่คุณโกหกฉัน พิชชามองทุกคนอย่างเยือกเย็น เห็นไหม ไม่มีใครในห้องนี้บริสุทธิ์สักคน เธอก้าวถอยหลังไปทางหน้าต่าง แต่ไม่ต้องห่วง เธอกล่าวต่อเสียงแผ่ว เรื่องจริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผยในงานศพวันพรุ่งนี้ แล้วเธอก็กระโดดหายออกไปทางหน้าต่างท่ามกลางสายฝนที่เริ่มตกหนัก ไฟดับอีกครั้ง เหลือเพียงความมืดสนิทและเสียงหัวใจของทุกคนที่เต้นแรงราวจะระเบิดรุ่งเช้าวันต่อมา เมืองทั้งเมืองเงียบงันราวกับจงใจให้ทุกอย่างหยุดนิ่งเพื่อรอคำตอบ หมอกหนาปกคลุมสุสานเก่าที่อยู่ชานเมืองเสียงนกกระโหยหวนดังว่าเป็นระยะเหมือนเสียงเตือนจากอดีตที่ยังไม่ยอมจางหาย บนโต๊ะไม้หน้าศาลาเล็กๆมีซองจดหมายสีขาวเรียงอยู่หลายซอง แต่ละซองมีชื่อของเรา ธันวา มินตรา ภูวเดช และฉัน มือของฉันสั่นขณะเปิดซองออก ข้างในมีเพียงกระดาษแผ่นเดียวและแฟลชไดรฟ์เล็กๆเหมือนเมื่อคืนที่พิชชาถือไว้ บนกระดาษมีข้อความสั้นๆเขียนด้วยลายมือที่คุ้นเคย ความจริงไม่เคยตายเพียงแค่รอเวลาที่จะกลับมา พิชชา ฉันมองประโยคนั้นอยู่นานความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ก่อนจะค่อยๆเสียบแฟลชไดรฟ์เข้ากับแล็ปท็อปเครื่องเก่าเสียงพัดลมเครื่องหมุนเบาๆดังขึ้น หน้าจอปรากฏวิดีโอคลิปที่ถูกบันทึกไว้ในห้องมืด พิชชายืนอยู่กลางห้องสีหน้าสงบแต่ดวงตาเต็มไปด้วยรอยแค้นที่เก็บไว้มานาน ถ้าพวกคุณได้ดูคลิปนี้แปลว่าฉันไม่อยู่แล้ว เธอเริ่มพูดเสียงเรียบ แต่ไม่ต้องสงสารฉันเพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้คือผลของสิ่งที่พวกคุณทำ ทุกคำพูดเหมือนคมมีดกรีดซ้ำในหัวใจของแต่ละคน ไม่มีใครพูดออกมาได้สักคำ ในตอนท้ายของวิดีโอเธอเงยหน้ามองกล้อง แสงไฟสะท้อนในดวงตาที่มีทั้งความเศร้าและความยินยอม อย่าลืมสิความลับไม่มีวันถูกฝังตลอดไป ภาพดับลงเหลือเพียงความเงียบ สายฝนเริ่มโปรยลงมาอีกครั้ง หยดน้ำกระทบหลุมศพที่มีเพียงป้ายชื่อเก่าๆ พิชชา ตั้งอยู่เงียบๆ แต่ไม่มีใครแน่ใจอีกต่อไปว่าข้างใต้ป้ายนั้นมีร่างของเธอจริงหรือไม่ ฉันหันไปมองภูวเดชเขามองกลับมาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งเสียใจทั้งโล่งใจและทั้งหวาดกลัว ธันวาเดินเข้ามาช้าๆก่อนพูดเสียงต่ำบางทีสิ่งที่เราคิดว่าจบแล้วอาจเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ฉันมองท้องฟ้าที่เริ่มเปิดออกจากเมฆฝน แสงอาทิตย์สาดลงมาพอดีกับหลุมศพนั้น เหมือนใครบางคนกำลังมองดูอยู่จากที่ไกลๆและในวินาทีนั้นเองเสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าของฉันก็ดังขึ้น หน้าจอขึ้นชื่อผู้โทร พิชชา ปลายนิ้วฉันสั่นขณะเอื้อมไปกดรับ เสียงปลายสายเงียบไปชั่วขณะ ก่อนจะมีเสียงผู้หญิงพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงที่ฉันจำได้ขึ้นใจ เธอคิดว่าทุกอย่างจบแล้วจริงๆเหรอ เสียงลมหายใจฉันขาดห้วงในทันที และภาพสุดท้ายก่อนทุกอย่างดับวูบไปคือแสงสว่างจากหน้าจอที่สะท้อนในดวงตาฉันเอง จบตอนแต่เรื่องราวยังไม่จบจริงๆ